สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราคาทองร่วงแล้ว ราคาทองตลาดช่วงเย็นวันที่ 1 มีนาคม 2566 ลงแล้ว วันที่ 1 มีนาคม 2566 จากสมาคมค้าทองคำได้ประกาศราคาทองคำเวลา 16:42 น.จะเห็นได้ว่า ราคาทองมีการปรับตัวลดลงจากเดิม 50 บาท ประกาศทองคำครั้งที่ 4 ทองคำแท่งรับซื้อคืน 30,100 บาท ต่อบาททองคำและขายออก 30,200 บาท ต่อบาททองคำ ทองรูปพรรณรับซื้อคืน 29,562 บาท ต่อบาททองคำและขายออก 30,700 บาท ต่อบาททองคำ ล่าสุดทองคำแท่งและทองรูปพรรณคือ ทองคำแท่งรับซื้อคืน 30,100 บาท ต่อบาททองคำและขายออก 30,200 บาท ต่อบาททองคำ ทองรูปพรรณรับซื้อคืน 29,562 บาท ต่อบาททองคำและขายออก 30,700 บาท ต่อบาททองคำ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ